Surin Province.
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทางจังหวัดสุรินทร์นะคะที่มีดำรินะคะจัดงานนี้ขึ้นมาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะชมฟรีตลอดงานเลยค่ะแต่สำหรับการแสดงแสงสีเสียงนั้นนะคะถ้าหากว่าท่านต้องการที่นั่งสบายๆมีเซตบล็อกอาหารว่างนั่งชมแล้วก็ทานไปด้วยนะคะบัตรราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่อย่างไรนะคะท่านสามารถเข้าชมได้ฟรีอยู่แล้วนะคะตามอัฒจันทร์ท่านสามารถนั่งได้แต่ว่าในส่วนที่จะกันไว้สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายแล้วก็ gift set นั้นนะคะก็ยังมีส่วนนะคะบัตรราคาสองร้อยห้าสิบบาทเป็น e-ticket นะคะจองได้ผ่านออนไลน์ค่ะ
I would like to inform that for the show is free, but anyway, if you like to provide a very V I P seat, it's the ticket is two hundred fifty baht. You will have the box set that's provide you.
ใช่แล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะการถ่ายภาพกับผู้แสดงก็ดีสนามแห่งนี้หรือแสงไฟรอบๆสนามนะคะสวยงามเมื่อสักครู่นี้นะคะได้มีโอกาสถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook เรียบร้อยแล้วบอกว่ามาชมการแสดงแสงสีเสียงในวันนี้นะคะแค่ได้มาถ่ายรูปนะคะกับแสงไฟต่างๆก็คุ้มแล้วและยิ่งคุ้มสูงสุดเลยถ้าหากว่าได้ชมการแสดงตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆของการแสดงชุดนี้ค่ะ
And we also to tell that I and also everyone now post on the Facebook or social media would like to invite all of you here. If you come here, you see the atmosphere for, you know, like uh, the light and sound, and everyone, I like to say that everyone have the willpower for the show tonight for representative of Surin people.
ใช่แล้วนะคะค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ได้เห็นความงดงามนะคะแล้วก็คงจะได้มีการนัดคิวสำหรับผู้แสดงให้ลงตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งในวันแสดงจริงเราก็คงจะได้เห็นความราบรื่นนะคะลื่นไหลของการแสดงแล้วเห็นฉากหรือว่าองค์การแสดงทุกองค์นะคะมีความสมบูรณ์แบบมากกว่านี้อย่างแน่นอนวันนี้เป็นเพียงแค่การซ้อมใหญ่เท่านั้นนะคะเราได้เห็นแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความสุขใจค่ะอาจารย์เด่นคะเนาะ
ครับ Yes, sure. Very happy. And this is uh, all of the representative of Surin people and Surin province, led by the provincial governor, Excellency Pichit Buntan.
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราเป็นอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวดำริของท่านนะคะทำให้สุรินทร์ของเราคึกคักมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพิธีกรนะคะสองคนนะคะค่ะดิฉันนางสาวดวงสุดากาหลงค่ะศึกษานิเทศชำนาญงานพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ
ครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนวยวัฒนสิริรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ค่ะโดยนี้นะคะก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ คณะผู้แสดงพร้อมไหมคะ โอ้ยยอดเยี่ยมมากๆเลย
ยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
<laughs> นะครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่เรามาเจอกันครั้งแรกเนาะก็เดินแบบอยู่เลยนะคะอาจารย์เด่นคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
แต่ความสดชื่นของเรายังมี
ยังมีเลย
นะครับ
พอเย็นพอตกดึกมาอากาศเย็นสบายนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้อาจจะรีแลกซ์กันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะ โอเคเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่มาร่วมชมให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทางคณะทำงาน โดยเฉพาะยิ่งๆจากสำนักงานจังหวัดสุรินทร์นะคะนำโดยท่านพระศรีจันเวียง ถือว่าเป็นพ่องานใหญ่เลยทีเดียว ในการที่ เก็บรายละเอียดนะคะสำหรับการประสานงานในเรื่องต่างๆจนการแสดงชุดนี้นี่สำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ
นะ บายบายช้างบายบายช้างดิ บายบาย
I'd like to express heartfelt thanks to the main coordinator, Excellency Prabhat Srijanviang, Permanent Secretariat of Surin Province.
ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ท่านศิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะคะกำลังคุยกับผู้กำกับใหญ่เลยนะคะ
ครับเด็กๆครับ
อาจารย์พรชัย ค่ะบรรยากาศสบายๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกค่ะปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ
ครับขอบคุณคร
สุดยอดัมากเลย
บเก่งมากๆเลย
ครับ
พรุ่ง
ทุก
ขอบคุณครับตบมือ
นี้เจอกัน
คนเลยนะคร
ตบ
ใหม่ค่ะ
ับ See you tomorrow.
ประจักษ์ล่า สายสัมพันธ์แห่งสายเลือดจึงแน่นแฟ้นยิ่งนัก